เรตติ้งไม่ตกเลยค่ะตั้งแต่ อี พี แรกหลังจากที่เราวอลแวร์กับซีรีส์เรื่องนี้มาสักพัก เอาจริงๆก็วอลแวร์มาตั้งแต่เป็นเว็บตูนแล้วทุกคน บอกเลยว่ารีวิวบ่อยมาก แล้วล่าสุด อี พี ที่ สิบเอ็ด คือในเว็บตูนว่าปังแล้วซีรีส์คือปังกว่าอีก ทีจีวอนก็ใส่ชุดขาวไปงานแต่งเพื่อนรักอย่างซูมินเลยสิคะ แล้วการใส่ชุดขาวไปงานแต่งมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอแม่ มาค่ะเดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง คือโดยปกติแล้วเนี่ยคนเกาหลีเนี่ยเขาจะใส่ชุดดำนะคะ หรือว่าชุดสีทึบที่ดูเรียบง่ายไปงานแต่งกันค่ะ นั่นก็เพราะว่าต้องการที่จะให้เกียรติบ่าวสาวให้มากที่สุด เพราะว่าคนเกาหลีนิยมใส่ชุดเจ้าสาวเป็นชุดสีขาวมุกกันค่ะ เพราะฉะนั้นแขกในงานนะคะ ก็จะนิยมใส่ชุดสีทึบค่ะ หรือว่าชุดที่ดูสีเรียบง่าย ซึ่งถ้าหาง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นชุดสีดำทำให้เวลาถ่ายรูปรวมเนี่ยเจ้าสาวก็จะดูเด่นแล้วก็สง่าที่สุด เพราะคนเกาหลีเชื่อว่าวันแต่งงานเนี่ยเจ้าสาวต้องสวยที่สุดค่ะ แต่ในซีรีส์นะคะ สาวจีวอนใส่ชุดสีขาวทั้งตัวค่ะทุกคนแถมในเว็บตูนก็ใส่สีขาวเหมือนกัน ใส่สีขาวไปงานแต่งเพื่อนรักอย่างยายซูมินแบบฟาดฟาดมันๆไปเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าที่เกาหลีนะคะ แขกในงานใส่ชุดแบบนี้นะคะ ไปงานแต่งก็เหมือนเป็นการบอกในๆเลยค่ะว่าฉันน่ะเกลียดเธอมาก ใครชอบอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อบันเทิงกดติดตามช่อง Film-chae ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ